สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้มีข่าวด่วนอีกแล้วครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆแป๊บหนึ่งนะครับ มีข่าวด่วนอีกแล้ว เดี๋ยวผมแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวผมก่อน แชร์ไปยังแชร์เลย มีใครมาหรือยังครับอ๋อมี3คนแล้วครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับงานอีกแล้วครับงานที่ผมเคยคุย ไปเมื่อสัก วันสองวันที่แล้วนะครับม.กาฬสินธุ์ประกาศ รับคนเพิ่มนะครับ รับสมัครคนเพิ่ม เดี๋ยวผมแชร์ไปที่ Facebook ผมเข้ามากดไลค์กดแชร์ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมีเรื่องด่วนมาเล่าให้ฟัง โอเค อัตรา สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามานะครับโอเคผมแชร์ไปแล้ว สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับเพราะว่าวันนี้ผมมีข่าว ด่วนผมได้รับข่าวด่วนจาก เพื่อน ที่อยู่ในม.กาฬสินธุ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการสมัครงานครั้งที่แล้วเนี่ยได้ยินว่ามีผู้สมัครเขาต้องการคนประมาณ650อัตราปรากฏว่า มีคนไปสมัครเพียงประมาณ400อัตรา450อัตรา ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับยังเหลือ อัตราว่างเขาต้องการคนอีก250คน เข้ามาใหม่กดแชร์ไปเลยนะครับกดแชร์ ถ้าเกิดคนไหน มีงานแล้วหรือว่ามีอยากให้สมัครพรรคพวก ได้งานนี้นะครับลองฟังผมแป๊บเดียวไม่นานฟังผมแป๊บเดียว เงินเดือน 9,000 บาทครับ เงินเดือน 9,000 แล้วก็จ้างที่5เดือน ตอนนี้ว่างเหลือประมาณ200อัตราไม่ถึงแล้วครับไม่ถึง200อัตราเท่าที่คุยกับเจ้าหน้าที่เมื่อสักครู่นะครับ ทำอะไรบ้างเงินเดือน 9,000 บาทนี้ทำอะไรบ้าง เป็นผู้เก็บข้อมูลออนไลน์ นะครับเพื่อนๆม.กาฬสินธุ์จะให้เพื่อนๆเก็บข้อมูลออนไลน์ ในตรงไหนในอำเภอไหนในพื้นที่ไหน มาดูกัน ฟังนะครับ เพื่อนๆที่อยาก สมัครแล้วแล้วก็ทัน ซึ่งคุณสมบัติผมจะบอกตอนท้ายๆนะ ที่อยากไปทำงานที่อำเภอสมเด็จ ไม่ได้แล้วนะครับ กุชินาราย เต็มแล้วครับ อำเภอนามนเต็มแล้วครับคำม่วงเต็มครับอำเภอเมืองก็น่าจะเต็มแล้ว นะครับ อำเภออื่นเหลือปะปายนะครับอำเภอดังต่อไปนี้ สมเด็จกุชินารายนามนคำม่วงอำเภอเมืองเต็มนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆทราบนะครับเพื่อนๆที่สมัคร อีก205อีกประมาณ200อัตรา200คนเนี่ย เพื่อนๆจะได้ไปทำงาน เกลี่ยๆไปในอำเภออื่น อย่างตลาดป่าปลายล่องคำเนี่ย ยังไม่มีคนลงเลยนะครับยังไม่มีสมัครคนสมัครลงเลย เพื่อนๆก็โอเคมาดูคุณสมบัติกัน เป็นคนจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 และไม่เคยได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทจากรัฐเลยไม่ว่ากรณีไหนไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นผู้ได้รับผลกระทบลงทะเบียนแล้วไม่ได้รับเงินเนี่ยอยู่ใน คุณสมบัติเนี่ยแล้วก็ไม่เคยกักและไม่อยู่ในระหว่างกักตัว 14 วัน เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมกดแชร์นะครับ กดแชร์ให้ผมด้วยเพราะว่าผมคิดว่าเป็นข้อมูลที่ดีแล้วเราจะได้บุญด้วยกัน นะครับ งานที่จะทำก็คือเก็บข้อมูลออนไลน์ติดต่อประสานงานกับประชาชนในพื้นที่อธิบายขั้นตอนการสำรวจการทำระบบหมายถึงว่าส่วนใหญ่จะเป็นการรวบรวมข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูล ตามที่ม.กาฬสินธุ์บอก นะครับ จะจ้างทั้งหมด5 เดือนเดือนละ 9,000 บาท เป็นคนไทย อายุ 18 ปี เลื่อมใสประชาธิปไตยไม่เป็นคนล้มละลายไม่เคยถูกจำคุกไม่ให้ออกจากรัฐไม่เคย ทุจริตในการสอบเข้ารับราชการนะครับ ไม่เป็นนักการเมืองไม่วิกลจริตไม่ถูกพักราชการอันนี้เป็นข้อห้ามซึ่งเพื่อนๆน่าจะรู้ดีแล้ว เอกสารที่ต้องใช้เป็นเอกสารที่อ้างอิงว่า ฟังนะครับเอกสารที่ต้องใช้ เป็นเอกสารที่ใช้อ้างอิงว่าเป็นผู้ได้รับผลกระทบเช่น ทำงานอยู่ในผับบาร์ร้านอาหาร ก็ไปขอหนังสือรับรองจากเจ้าของร้านมาว่าตอนนี้ร้านปิด ได้รับผลกระทบจากโควิดยังไง 2. ขายของอยู่ในตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาด ไหนๆก็ตาม ที่โดนสั่งปิดตลาดไป นะครับ ให้เอาเอกสารที่บอกว่าเราเนี่ยเป็นผู้เช่าหรือเราเนี่ยจ่ายรายวันเป็นตลาดนัดก็มีตั๋วฉีกรายวันเอกสารพวกนี้ เราสามารถนำมาเป็นเอกสารที่อ้างอิงได้ว่าได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โอเคฉบับแรกนะครับฉบับที่2หนังสือรับรองจากผู้นำชุมชนว่าไม่อยู่ในระหว่างกักตัว14 วันนะครับ 3. หนังสือรับรองตนเองว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาจากรัฐ 4. ทะเบียนบ้านบัตรประชาชน 5. รูปถ่าย1นิ้ว และวิธีการสมัครวันนี้ ทางออนไลน์นะฮะถึงวันที่18นี้18นี้นะครับมีเวลาวันนี้ถึงวันที่18นะครับ แล้วรายงานตัววันที่19เลย18ประกาศผลตอนเย็น รายงานตัววันที่19วันที่20เริ่มทำงาน ผมว่ามันน่าจะไม่ยากสำหรับเพื่อนๆทุกคน ทักทายไปยังเพื่อนๆ15-16 คนนะครับคุณละวีวันคุณพาว คุณ แสงเข้า พัทลินนะครับพัทลิน 9,000 บาทรับวันแรกที่ผมพูดคุยเนี่ยกับเพื่อนๆประมาณ400อัตราตอนนี้ยังเหลืออยู่ที่200ไม่ถึง200แล้วครับ198อัตรา198ตำแหน่ง ซึ่ง เหมาะกับใครมันก็คงเหมาะกับทุกคนเพียงแต่ว่า อำเภอที่จะลงเนี่ยสมเด็จ บัวขาวนามนคำม่วงอำเภอเมืองเนี่ยเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วผู้ที่จะลงสมัครผู้ที่สมัครแล้วอยู่ในลำดับที่ อีก200ตำแหน่งเนี่ย ผู้ที่สมัครอีก200ตำแหน่งเนี่ยจะได้ไปทำงานในอำเภออื่นๆไม่ว่าจะเป็นล่องคำห้วยเม็กนามนก็แล้วแต่นะครับสลับกันไปแล้วแต่คนลำดับก่อนเขาจะเลือกลงอำเภอไหนแต่เหลืออีก200อัตราผมว่าน่าจะเป็นเรื่อง ที่ดีนะครับทักทายไปยัง อีตัวเล็กๆนะครับ ทักทายไปยังน้องเอิญเอิญด้วย เอกสาร อย่าลืมว่าเป็นเอกสารที่อ้างอิงว่าเราได้รับผลกระทบเช่น เราอยู่ร้านเนื้อย่างแล้วเจ้าของร้านเคย ปิดร้านเนื้อย่างเพราะคำสั่งจากรัฐบาล ก็ไปขอหนังสือรับรองจากเขาแล้วก็มา สมัครได้ทางออนไลน์นะครับ หรือผู้ที่ได้รับเงิน 9,000 ผู้ที่ได้รับเงิน 5,000 จากรัฐบาลก็สามารถที่จะสมัครได้เพื่อนๆครับ แต่ต้องไปสละสิทธิ์ แล้วก็ทำเรื่องขอคืนเงิน ต้องเลือกอันใดอันหนึ่ง จะเลือก 5,000 บาท อยู่กับบ้านแล้วได้รับเงิน 5,000 บาท 3 เดือนหรืออยากมาทำงานกับม.กาฬสินธุ์ ได้ 9,000 บาท 5 เดือนนะครับต้องลองตัดสินใจดูว่าจะเอายังไง ง่ายๆก็คือน่าจะเป็นงานเก็บข้อมูลออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องการสำรวจ ผมว่าการจัดทำข้อมูลรวบรวมข้อมูลเป็นเรื่องง่ายๆที่เพื่อนๆทุกคนทำได้นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหม ผู้ที่สมัคร แล้วทางม.กาฬสินธุ์จะส่งไปทำงานเนี่ย สมเด็จเต็มแล้วนะครับสมเด็จกุชินารายนามนคำม่วงอำเภอเมืองเนี่ยน่าจะเต็มแล้ว นะครับส่วนอำเภอที่ไม่มีคนเลือกไปทำงานเลย น่าจะเป็นอำเภอล่องคำ นะครับเพื่อนๆอำเภอล่องคำ อำเภอล่องคำนี้ยังไม่มี คนประสงค์ที่จะไปทำงานแสดงว่าคนที่อำเภอล่องคำยังไม่รู้ นะครับผมเดาว่าอย่างนั้น เอกสาร เดี๋ยวผมจะเอาลงใน ให้เพื่อนๆได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่วันนี้ ที่ผมด่วนแล้วก็จะมา บอกเพื่อนๆก็คือมันประกาศรับถึงวันที่18นะครับประกาศรับถึงวันที่18นี้ แล้วก็ ปิด 4 โมงเย็นก็จะประกาศรายชื่อเลยเพราะว่าใช้ระบบใครสมัครก่อนได้เลือกก่อน นะครับผมก็อยากให้เพื่อนๆผม ได้งานทำ ถ้าใครได้รับเงินเยียวยาแล้วแต่ว่าก็อยากมาทำ กับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เนี่ยก็ทำเรื่องขอคืนเงิน แล้วก็ ทำเรื่องขอไม่รับสิทธิ์ 5,000 บาทนั้นก็ได้นะครับ ทักทายไปคุณปฏิรูปนะครับ ทักทายไป มังกรเมืองน้ำดำนะฮะสมชาย ทักทายไปกิจยนดัน ทักทายช่อฟ้าทักทายไปคุณณัฐภานะฮะ มาเดี่ยวมาดิวนะฮะมาเดี่ยวโอเคมาเดี่ยวคุณจรุวัฒน์ชาดาคุณพัทลินคุณวาริวันคุณพาวนะฮะคุณ อีตัวเล็กๆคุณปฏิรูปสุวรรณลักษณ์นะครับคุณกิตยนดัน เนี่ยมีแต่พรรคพวกเราทั้งนั้นเลยนะครับ วันนี้น่าจะมีเรื่องเดียว วันนี้น่าจะมีเรื่องเดียวสั้นๆนะครับ ทักทายไปยังคุณเลิฟลี่แนนคุณกิติยานะครับ โอเค สมัครวันนี้ถึง18นี้ทางออนไลน์นะครับรายละเอียด ลอง search เข้าไปดูที่ เพจของม.กาฬสินธุ์นะครับหรือไม่เดี๋ยวผมจะทำลิงก์เก็บไว้ที่ใต้ ใต้ไลฟ์นี้แล้วกันผมจะเก็บไลฟ์นี้ไว้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้งานแล้วก็อยากช่วยเหลือเพื่อนๆที่ได้รับความเดือดร้อน เงินเยียวยาก็ไม่ได้รับ นะฮะผมว่า แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ช่วงท้ายๆของการรับสมัครแล้วเพราะฉะนั้น เรื่องของการทำงานเนี่ยอาจจะได้ไปทำงานที่ต่างอำเภอ คือไปเก็บข้อมูลเช่นเขาสั่งให้ไปดู smart farmer นะไปจัดดูไปดูฟาร์มนี้นะแล้วก็ไปเก็บข้อมูลว่าเขาทำฟาร์มกันจริงหรือเปล่าไปดู ฟาร์มไก่ซิฟาร์มไก่เนี่ยได้รับการสนับสนุนจากม.กาฬสินธุ์เป็นโครงการจากม.กาฬสินธุ์ไปดูซิว่าเกษตรกรเขาทำจริงหรือเปล่าไปดูน้ำว่าชุมชนนี้ เคยทำโครงการจัดการน้ำในชุมชนเนี่ยเขาทำจริงหรือเปล่าประมาณนี้ผมคิดว่าประมาณนี้นะฮะ พวกเรามาท้ายๆก็อาจจะได้ออกไปเดินออกไปทำงานนี่อยู่ในที่ ต่างอำเภอนะครับ ทักทายไปยังทนายจรุวัฒน์สายสาลีนะครับพี่ไก่พี่ชัยสุดที่รักของผม ทักทายไปคุณ พิมวิภานะฮะคุณปุยหรือปุ๋ย ก็น่าจะมีแค่นี้ เงินเดือน 9,000 ทำ5 เดือน ผมว่า เงิน 9,000 บาท งาน5 เดือนเนี่ยเป็นอะไรที่ช่วยชีวิต บางคน ได้แล้วกันนะครับ สุดท้ายขอให้เพื่อน ช่วยกดแชร์ครับกดไลค์ กดแชร์ ไลฟ์ของผมในครั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นแล้วเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ คุณสมบัติต่างๆเอกสารที่ใช้หรือลิงก์ที่จะลิงก์ไปถึงม.กาฬสินธุ์ใต้ไลฟ์นี้นะครับ วันนี้คง แค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับ